อะไรคอนเทนต์ใหม่เหรอทางจองกอง
อันยองทุกคน ทุกคนดูเราแต่งตัวจัดเต็มมากก็คือเราจะออกไปข้างนอก แน่นอนว่าในการออกไปข้างนอกของเรานะคะ นั่นก็คือรายการออกแฮนนั่นเอง ทุกคนคะไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปออกแฮนที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็แน่นอนนะคะ เราจะต้องแต่งตัวหนาวนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ที่เชียงรายเริ่มหนาวแล้วนะทุกคนอ่าคิดแล้วใช่ไหมว่าเราจะพาไปที่ไหน ถ้าหนาวๆแบบนี้จะต้องไปที่ไหนนั่นเองทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน เราไปออกแฮนกันเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ let's go ทุกคนเราถึงแล้ว ออกแฮนวันนี้เราพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ แต่ว่าไม่มีนะ <laughs> แต่ว่าไม่มีสตรอเบอรี่นะ ก็คือมันยังไม่ออกทุกคน มันเพิ่งจะเริ่ม จะเริ่มออกดอกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยไม่มีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บตอนนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนแทน เขาบอกว่ายังมีลูกหม่อนอยู่ ใช่ไหม
อืม แต่มีไม่เยอะ
เออ แต่มีไม่เยอะเห็นแล้ว
ไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บลูกหม่อนก่อน ทุกคนเราจะพาไปเก็บลูกหม่อนกัน นี่คือลูกหม่อน เขาบอกว่าสูงหน่อยอ่ะ ก็ เราต้องเก็บลูกที่มันดำๆอ่ะ ลูกหม่อนหรืออะไรนะ ราสเบอร์รี่ใช่ปะ เออ มันคือราสเบอร์รี่อะไรทุกคน
มันไม่ค่อยมีแล้วอะ
เออ ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ นี่ นี่จะเก็บอย่างนี้ นี่เราจะเอาแบบนี้นะทุกคน สีแดงๆเราไม่เอานะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเก็บสตรอเบอรี่ได้ สามารถเก็บราสเบอร์รี่ได้ แล้วก็ เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เขาสามารถเก็บได้ แล้วก็เราสามารถเก็บกินได้เลยนะทุกคนแบบสดๆ ทุกคนมันต้องดำกว่านี้นะ
หวานมาก
อืม อันนี้นะทุกคน อืม เออ อันนี้อร่อย อร่อย ไม่ได้หวานทีเดียวนะ อันนี้มันจะแบบ เปรี้ยวๆอมหวานเนี่ย เออ อันนี้อร่อย ทุกคน
อร่อยแหละ
อืมๆอันนี้หวาน อันนี้หวาน
ไม่ถึง
เขาบอกว่าต้องใช้เก้าอี้อ่ะ เอาเก้าอี้มาไหม นู่นอ่ะ เออ ใช้น้องเบบี้นะทุก ก็ มีความอยากกินลูกมันนะนะ ชิมดิอร่อยไหม
อืมมันก็เปรี้ยว
ไม่จริงมันก็แบบบางลูกมันก็จะเปรี้ยวๆหวานแต่ถ้าบางลูกมัน เอ่อดำไม่มากอะไรเงี้ย
มันก็จะเปรี้ยว
อืมมันก็จะเปรี้ยวไปเลยอะไรเงี้ยเออ
ต้องกินกับเกลืออันกับผงชูรส
เหรอ
อืม อร่อย
ไม่เคยอะ
เกือบป่นอ่ะ
คนเราจะไป เราจะไปสวนดอกดาวเรือง สวยอะทุกคนสวยมาก นี่นึกถึงโยเกิร์ตเลย โอ้โห โคตรสวย โอเคค่ะทุกคนที่สวนชมดอยก็จะมีให้เก็บสตรอเบอรี่ อ่าราสเบอร์รี่ก็คือลูกหม่อนนั่นแหละ แล้วก็มีดอกดาวเรืองเนี่ยสวนดอกดาวเรืองแบบนี้เลยทุกคน มาได้นะทุกคน สวยมากแล้วก็ เอ่อเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ที่เรามาวันเนี้ยก็คือ <laughs> เขาเปิดวันแรกจากที่เขาแบบว่าปิดแบบโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยไปก็คือเขาเปิดวันนี้วันแรกเลย เออเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยได้มาแบบเฮ้ยเขาเปิดวันแรกเลยทั้งทั้งทั้งที่แบบว่า เขาแบบเออไม่ได้พร้อมเปิดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออแต่เขาก็แบบ แต่เขาก็ต้อนรับเราน่ารักมากเออแบบแบบเจ้าของที่เนี่ยคือน่ารักจริงๆนะเออให้เราแบบเด็ดลูกหม่อนกินเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่มี <laughs> มันหมดแล้วอะมันมันไม่ไม่พอแบบถึงขั้นขายเป็นกิโลหรือครึ่งกิโลอะไรของเขาอะเออ เราก็เลย เนี่ยได้มาถ่ายรูปแล้วก็อยู่ในสวนดอกแบบเนี้ยคือสวยมากๆเลยทุกคนเราจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะทุกคนแล้วก็ใครสนใจนะไปดูในเพจแล้วก็ไปจองที่พักหรือว่าพิกัดในเพจได้เลยนะทุกคนสนใจถ้าถ้าใครสนใจนะสวยมากจริงๆไม่ก็กระพริบตาโอเค
อะไร คอนเทนต์ใหม่เหรอ นางจ้องกล้อง
<laughs> เออน่าเล่นนะคอนเทนต์ใหม่ <laughs> อุ้ยแสบตาโอเคทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเราอยู่ไหนโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Cafe'lista นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าอะไรนะสวนชมดอยที่เราไปเมื่อกี้นะคะอยู่ใกล้กันมากเลยเออก็ที่จริงอะถ้าถ้าเข้ามาใช่ปะมันจะเจอ Cafe'lista ก่อนแล้วก็ถึงเข้าไปสวนชมดอยอีกทีหนึ่งเพราะว่าสวนชมดอยจะลึกเข้าไปหน่อยนึงอืมแต่เราอะตั้งใจว่าจะไปสวนชมดอยไงเออจะไปเก็บสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยสรุปคือไม่มีสตรอเบอรี่ให้เก็บจ้าเราก็เลยไปสวนชมดอยเสร็จแล้วก็มาที่คาเฟ่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างสวยขนาดไหนนะคะทุกคนคือมันมันเป็นแบบ feel ธรรมชาติอะเหมือนที่เราเคยพูดในออกแฮน อี พี ก่อนนะว่าเราอะชอบเราอะชอบแบบธรรมชาติมากๆเลยซึ่ง Cafe'lista ก็เป็นแบบ feel ธรรมชาติเหมือนกันทุกคนแบบเนี่ยแต่ว่าคือมันจะสวยกว่ามันจะสวยกว่าที่อ่าเฟลิสเพราะว่ามันจะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะกว่าอะไรเงี้ยมันไม่เชิงป่าขนาดนั้นแต่ว่าแนวเขาจะแบบมีหลายมีหลายที่หลายมุมให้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 เลือกถ่ายเงี้ยมันจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามันสวยขนาดไหนนะใช่ไหม
ใช่
โอเค
<laughs>
เขามีกระบองเพชร อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เลย เมื่อกี้คือ insert เอ่อภาพสถานที่ที่เราพาทุกคนมาที่นี่นะคะ ก็คือ Cafe'lista นะโอ้ทุกคนสวยมาก เนี่ยเขาจะแบบแบบเป็นแนวแบบปิกนิกอะไรแบบเนี้ยดูดิ ที่จริงอ่ะมันมีรูปแบบใน ไอ จี เราอ่ะเราเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งเออ ซึ่งมันก็สวยมาก ห้องน้ำโอเคนะทุกคน เราเป็นคนแบบ worry เรื่องห้องน้ำมากๆอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าห้องน้ำเป็นอะไรที่มันจะต้องมีความสุขอะ เออ ถ้า ถ้าที่ไหนคือห้องน้ำแบบไม่สะอาดอะ เราก็ไม่โอเคเว้ย แต่เนี้ยโอเคนะ ห้องน้ำสะอาดเราชอบดี <chuckles> ด้วยความรีวิวห้องน้ำแล้วหนึ่ง แต่จริงๆเราอะชอบคนชอบที่แบบว่า อะไรเกี่ยวกับห้องน้ำที่มันสะอาดอะไรเงี้ย เรา เราโอเคที่สุดเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนอะ เออ มันก็สวย ทุกคน ทำอะไรคะ
ก็มองกระจก ดูตัวเอง
<chuckles> โอเค <chuckles> ตอนนี้เรา ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เราจะไม่กลับบ้านดึก เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าหนาว พอแบบมันเริ่มเย็นใช่ป่ะ เริ่มแบบดึกๆอ่ะ เออ ช่วงเย็นๆอ่ะ มันก็เริ่มจะมืดแล้วไง เราก็แบบ แล้วเราขับรถกันมา เราจะไม่กลับดึก เพราะเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ก็วันนี้สนุกมาก ไม่ว่าจะเป็นการแบบ เออ ไปสวน อ่า อะไรนะ ดอก ดอกอะไรนะ ดอกดาวเรืองใช่ปะ เออ เราไปสวนดอกดาวเรือง อุ้ย น้องหมาเห่าแบบหนักมากอะ ก็คือจะมีสวนดอกดาวเรืองนะคะ ที่ อ่า สวนชมดอยนะคะ แล้วก็มีที่นี่ Cafe'lista นะคะ ทุกคน ใครสนใจเนาะ คาเฟ่อะไรเงี้ย น่ารักน่ารักแบบ feel คาเฟ่อะไรเงี้ย ก็มาที่นี่ได้ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเขาบอกว่าสตรอเบอรี่เนาะ ถ้าจะเก็บอะ ก็ช่วงประมาณเดือน
มกรากุมภา
มกรากุมภา แถวๆนั้นนะคะทุกคน เออ เพลงเข้ามาในหัว
มกรากุมภามีนา มีนาเมษา
กองกอง
ก็จะเป็นประมาณช่วงมกรากุมภานะคะทุกคน สามารถไปเก็บสตรอเบอรี่ได้ เขาบอกว่าเริ่มแบบ เออ เป็นลูกใหญ่สวยอะไรเงี้ย เออ เขาบอกว่าให้เก็บได้เลย เก็บกินได้เลยอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำ อืม ก็ใครสนใจนะ มีสวนชมดอยกับ อ่า คาเฟ่ Cafe'lista นะคะ โอเค ยังไงวันนี้เราขอกลับบ้านก่อน โอเค ทุกคนเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
กด
ซับสไครบ์
และก็กด
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กันด้วยนะ <chuckles> โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน